ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ดวงลูกรัก3ราศี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลัดคิวให้รวย เงินปังสุด จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันค่ะ 1. ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือการมองหาสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการงาน หากยังไม่ได้สิ่งใหม่ ก็ยังคงทำสิ่งเดิมอยู่ และค่อยๆมองหา โดยเฉพาะช่วงนี้ คุณต้องขยัน หยิบจับอะไร ก็จะเกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด งานจะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนการเงิน ภาระหนี้สินเริ่มลดน้อยลงแล้ว หลังจากนี้เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา แถมยังมีโชคลาภดวงดีกับเลขที่บ้าน จะให้โชคครั้งใหญ่ มีโอกาสสร้างฐานะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลย ด้านความรัก ต้องช่วยเหลือกันทุกอย่างภายในครอบครัว แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบ ความเป็นห่วงกันมากขึ้น จะทำให้ความรักยืนนาน ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ยังเป็นรักที่ไม่เปิดเผย ด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อแขนขา รวมถึงการเดินทางไปหาหมอ การเจ็บป่วยจากโรคประจำตัว โปรดระมัดระวัง 2. ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน การงาน ทำตามความฝันที่ตัวเองมี การปรับตัวกับการงาน เรียกว่าทำทุกอย่าง ยันสากกระเบือยันเรือรบ และพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานได้ ส่วนการเงิน การเก็บเล็กผสมน้อย รวมถึงการพึ่งสถาบันการเงิน จะสำเร็จ แถมช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิด จะมีโชคลาภกับ3ตัวท้ายหมายเลขบัตรประชาชน จะให้โชคครั้งใหญ่ ชีวิตอาจจะพลิกผัน รวยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ส่วนด้านความรักนั้น ช่วยเหลือครอบครัวได้มากขึ้น มีความสุขทุกอย่าง คนโสดจะพบคนไล่เลี่ยกัน มีหน้าที่การงานดี ด้านสุขภาพ การไปเช็คสุขภาพ หรือหมั่นออกกำลังกาย ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้น จะทำให้สุขภาพดีขึ้น 3. ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 18 สิงหาคม การงานของชาวราศีกรกฎ อุปสรรคปัญหากำลังจะหมดไป หลังจากนี้จะต้องใช้เวลาและทุกอย่างจะลงตัวดี ธุรกิจการงานใดๆ ที่กำลังจะทำอยู่ จะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม จะมีคนคอยช่วยเหลือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ส่วนการเงิน พยายามใช้อย่างประหยัดและรู้จักค่าของการเงิน การเคลียร์หนี้สินจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เพิ่มช่องทางอื่นๆ ส่วนด้านอื่นๆนั้น ดวงชะตาก็โดดเด่นไม่แพ้ใครในเรื่องของโชคลาภรอย ศาสตร์แห่งเวลา หากมองไปที่นาฬิกาแล้วเห็นเวลาให้นำเลขนั้นนำมาเสี่ยงโชคได้ ตัวเลขที่เห็นจะสามารถพลิกชีวิตได้ ส่วนด้านความรัก คุณอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของความรัก การคิดเล็กคิดน้อย แต่สุดท้ายจะดีกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนอายุมากกว่า ถึงจะขี้บ่นหน่อย แต่เขาก็ห่วงใย ส่วนด้านสุขภาพ การพักผ่อนน้อย และเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ